สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอ้ย มา กลับมาพบกับ Bump Up ไอ ที เช่นเคยครับ กับรายการ ไอ ที ดีที่จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของโทรศัพท์มือถือ gadget รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆ อีกมากมายฮะ ซึ่งอาทิตย์นี้นะครับโทรศัพท์มือถือที่ผมจะเอามารีวิว เป็นโทรศัพท์มือถือที่หลายคนเนี่ยนะครับเรียกร้องกันมามาก และอยากให้รีวิวมากนะครับกับความอึดของโทรศัพท์รุ่นนี้ ซึ่งผมวันนี้มาแข่งกับความอึดของมัน ก็คือนี่นะครับโทรศัพท์มือถือรุ่น iq big 2 นั่นเองครับ วันนี้ผมมา planking ความอึดแข่งกันมาเลยฮะว่าใครจะอึดมากกว่ากันระหว่างผมกับ iq big 2 โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยครับ ครับ อันดับแรกไปแกะกล่องกันก่อนนะครับ นี่นะครับ กล่องของ iq big นะครับข้างในก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องนะฮะ แล้วก็ข้างในก็จะมีเป็นเคสพลาสติกให้นะครับ สายชาร์จนะครับ Small Talk นะครับ คู่มือแล้วก็ใบรับประกันครับ ผมมีมาให้รวมถึงฟิล์มกันรอยด้วย ตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ สู้ นะครับ โอเค ตอนแรกเดี๋ยวเราจะแกะนะครับ ซองของเจ้าตัว iq big นี่ออกมานะครับ ซึ่งมีสติกเกอร์อยู่นะครับ ไม่ไหวครับ ต้องยอมรับจริงๆว่ามันอึดกว่าผมเยอะเลย
มาดูกับตัว iq big 2 ตัวนี้นะครับ หน้าจออยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นแบบ HD เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ครับ ด้านหน้ามีกล้องนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล พร้อมกับแฟลชนะครับ แล้วก็ไฟแสดงสถานะด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นกล้องนะครับ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับแฟลชนะครับ ค่า f อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ครับ วัสดุด้านหลังเป็นพลาสติกนะครับ แบบแบบมีสีแบบนี้นะสีที่ผมเอามาก็คือสี สีทองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสีขาวด้วยครับ ลำโพงอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอนะครับ แล้วก็จะมีตัวปรับ volume นะครับ ขึ้นลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่ตัว Micro SD SIM นะครับ สามารถใส่ได้ Micro SIM ตัวนี้นะครับ สามารถใส่ได้สองซิมด้วยกันนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นใส่ตัว Micro SD ซึ่งรับความจุได้สูงสุด สามสิบสอง จิกะไบต์ครับ ด้านบนนะครับก็เป็นช่องเสียบ Small Talk แล้วก็ช่องเสียบ Micro ยู เอส บี สำหรับชาร์จนั่นเองครับ เปิดเครื่องมานะครับ ตัวนี้หน้าจอนะครับมีความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ซึ่งผมดูแล้วหน้าจอของเขาเนี่ยใช้ระบบที่เป็น โอ จี เอส หรือว่า One Glass System ทำให้หน้าจอมันสว่างนะครับ แต่ผมดูแล้วเนี่ยครับสีของเขาเนี่ยมันยังไม่สดเท่าที่ควรนะสำหรับหน้าจอของตัว iq big 2 ตัวนี้ครับ อันดับแรกนะครับไปดูในส่วนของการตั้งค่าของเครื่องกันก่อนนะครับ หลักๆที่สำคัญที่ต้องดูก็คือเรื่องของที่เก็บข้อมูลครับ ซึ่งในตัวเครื่องตัวนี้นะครับมาพร้อมกับที่เก็บข้อมูลปกติอยู่ที่ สิบหก จิกะไบต์นะครับ รวมแล้วนะครับลงระบบต่างๆแล้วพื้นที่จะเหลืออยู่ที่ สิบสอง จิกะไบต์แล้วทำให้พื้นที่ว่างนะครับหลังจากที่เราลง Facebook ลงเกมต่างๆไปแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ เก้า จิกะไบต์ก็สามารถที่จะรองรับการใช้งานได้แบบสบายๆครับสำหรับแอปพลิเคชันนะครับที่ใส่มาในการตั้งค่าที่เป็นของตัว iq big 2 ที่เราไม่ค่อยเจอในตัวอื่นๆนะครับก็คืออันแรกเลยฮะน่าสนใจทีเดียวกับตัว Black Screen Gesture นะครับ ตัวนี้ก็คือการเข้าถึงหน้าจอต่างๆ เข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆ จากการวาดหน้าจอลงบนเครื่องนะฮะ เราจะเจอในพวกที่เป็น Oppo อะไรต่างๆอย่างนี้นะฮะ นี่ผมก็ตั้งไว้ตัว C Gesture อ่าก็จะเข้าที่กล้องนะครับ ตัว O YouTube อ่ะลองไปดูนะครับ เราปิดหน้าจอแบบนี้นะครับ เราวาดตัว O ตัว O แบบนี้นะครับ ก็จะเข้าที่ตัวแอปพลิเคชันที่เป็น YouTube ได้เลยนะครับ เป็น shortcut ที่สามารถที่จะไว้ใช้งานได้ อีกอันนึงที่ผมใช้บ่อยๆก็คือ Facebook ครับ ผมก็จะลากขึ้นแบบนี้นะฮะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอที่เป็น Facebook แบบนี้เลยฮะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจดีนะครับ กับการใช้งาน แล้วก็มีตัวที่เป็นตัว shortcut แบบนี้ครับ กลับมาที่ตัวที่เป็นตัวการตั้งค่าอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Float Task นะครับ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นอันหนึ่งที่เขาเอาใส่ไว้ที่กล่องเลยก็คือตัว Shortcut Switch นะครับ ตัว Shortcut Switch เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีจุดนะฮะจุดจุดแบบนี้นะครับ อยู่บนหน้าจอนะครับ เรากดไปที่จุดปุ๊บ เราก็จะสามารถเลือกนะครับ คุณสมบัติต่างๆ บนหน้าจอได้เลย เช่นเราจะเข้าไปดูปฏิทินนะฮะ เราก็เข้าไปดูแบบนี้ได้เลยนะครับออกมานะครับ ถ้าจะดูก็แบบตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ มีสอง สองระดับให้เราเลือกนะฮะนี่มี To มี Media มี Favorite นะครับ เราก็ตั้งค่าต่างๆได้เลย อ่ะถือน่าสนใจและเป็น shortcut อันหนึ่งที่เราไม่ค่อยพบกับตัว i-mobile ตัวอื่นๆครับ ไปดูประสิทธิภาพบน AnTuTu กันนะครับ AnTuTu ได้คะแนนออกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบห้า นะครับ ถือว่าเป็นคะแนนที่อยู่ในระดับที่ปานกลางนะครับ ถึงอยู่ล่างสุด ไม่เน้นนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพมากนัก พอใช้งานได้แต่เกมเกิมเนี่ยใช้งานได้ไหลลื่นทีเดียวครับ แต่แบตเตอรี่เขาให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์เนี่ยมันอึดมากๆทีเดียว นี่ผมใช้งานมาประมาณ สาม วันยังไม่ได้ชาร์จแบตเลยนะฮะโดยที่แบบว่ากลางวันอาจจะมีโทรศัพท์บ้างนิดหน่อย แล้วก็เย็นๆก็มีเล่นเกมบ้างนะครับ โอเค คราวนี้เราไปดูในเรื่องของคุณสมบัตินะครับ อย่าง Facebook กันบ้างนะครับ Facebook Bump Up ไอ ที นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามเข้ามาได้เลยนะฮะ นี่นะครับก็เป็นสมาชิกต่างๆใน Facebook ของผมนะครับ ผมก็มีลงเอ่อเขาเรียกว่าลงรูปภาพนะครับที่ถ่ายจากกล้องหลังไป นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ากล้องหลังของตัว iBig IQ Big สอง ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่ครับ เป็นรูปที่ผมถ่ายจากกล้องหลังของตัวเครื่องครับ นี่กล้องหลัง สิบสอง ล้านพิกเซลค่า F สองจุดศูนย์ นะครับ รูปที่ได้ก็ถือว่าชัดเจนทีเดียวเห็นไหมฮะ สีสันสดใส รูปนี้นี่ใช้แฟลชของตัวเครื่องช่วยด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรมที่ผมไปถ่ายนี่ไอดอลเลยฮะ My Idol นั่นก็คือพี่เบนชลาที่มาร้องเพลงสองเพลงฮะ โอเคสำหรับการใช้งานบน Facebook ก็ไหลลื่นนะฮะ ไม่มีปัญหาเลย Facebook นะครับ โอเค ไปดูกันที่การใช้งานของ YouTube บ้างนะครับ เพื่อดูคุณภาพเสียงของลำโพงด้านหลังเครื่องนะครับ เข้าไปที่ BumpUPTV ฮะ แล้วก็ ตอนนี้ยอดวิวอยู่ <laughs> ยอดสมาชิกนะฮะ สามพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด คน คนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็รบกวน Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดหนึ่งนะฮะ ไปดูรีวิวโทรศัพท์มือถือตอนล่าสุดก็คือ Vigo Sunset สอง นั่นเองครับ เปิดเสียงให้สุดๆไปเลยนะเพื่อทดสอบเสียงนะครับ ลำโพงจะเป็นอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ครับ คุณภาพเสียงที่ออกมาจากตัว iq big 2 นะครับ ไม่แตกนะฮะ ใช้ได้ทีเดียวนะครับ นะครับ คุณภาพหน้าจอประมาณนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับบัมอัพไอทีนะครับรายการไอทีดีๆที่จะมาพบกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกๆอาทิตย์นะครับกับการอัปเดตข่าวสารในแวดวงของโทรศัพท์มือถือ
นะครับเจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้นเองฮะโอเค ลากลงมานะฮะ ลงสิลูกลงสิลูกลงสิลูก
gadget รวมถึง
อ๋อ ต้องไปทางขวานะฮะ โอเค อ่ะ คราวนี้เราไปดูเรื่องของออปชันต่างๆ บนตัวกล้องกันดูบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่ากล้องหลังของตัวนี้เนี่ยถือว่าคุณภาพใช้ได้นะครับ แต่กล้องหน้าเนี่ย เอาแค่พอใช้พอแล้วกัน กล้องหน้าผมยังไม่ค่อยประทับใจมากนักใน ภาพที่มีแสงไม่เยอะมากนะครับ โอเค ตัวออปชันของเขาเนี่ยครับก็จะมีให้เลือกนะครับเป็นโหมดต่างๆนะครับนี่ครับ ก็จะมีโหมดถ่ายรูปปกตินะครับ แล้วก็โหมดที่เป็นแบบภาพสดนะครับ ก็คือจะมีภาพที่เป็นวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งด้วยครับ โหมดถ่ายรูปแบบ Beauty Mode นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี่จะเป็นแบบ Panorama นะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกที่เป็นโหมดแบบถ่ายปกติครับ โดยที่เมนูด้านบนนะครับ ก็จะมีการตั้งให้ ให้แบบตรวจจับหน้ายิ้มนะครับ มีคนยิ้มปุ๊บมันก็จะถ่ายเลยนะครับ ตัว เอช ดี อาร์ ก็ทำให้ปริมาณแสงในการถ่ายภาพในที่มืดเนี่ยมันสว่างขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแฟลช อันนี้ก็เป็นสลับเป็นกล้องหน้า แล้วก็เป็น iq Code นั่นเองครับ คุณภาพรูปที่ผมไปถ่ายมา อันนี้คือมาจากกล้องหลังนะครับ ในงานนะฮะ นี่นะครับ ภาพต่างๆ อันนี้ซูมนี่ก็ชัดดีนะ ก็เห็นพี่เบนค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ นะครับโอเค ในส่วนของการตั้งค่าของกล้องนี้นะครับ ก็จะเข้ามาในเมนูนี้นะฮะ ซึ่งก็จะแยกออกเป็นกล้องแล้วก็วิดีโอครับ โอเค กล้องนี้ก็จะมีการ ตั้งค่าเสียงนะครับ ช็อตต่อเนื่อง ขนาดของภาพก็ปรับได้นะครับ ไอ เอส โอ นะครับ Face Beauty นะครับ แสงต่างๆนะครับ ส่วนวิดีโอก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถบันทึกวิดีโอได้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ แต่หน้าจอมันจะแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าวิดีโอนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับ ตั้งคุณภาพเสียง เอ้ย คุณภาพของภาพได้นะครับ ตั้งแต่ต่ำปานกลางสูง แล้วก็ละเอียดมากๆเลยทีเดียว อ่า ตอนนี้นะครับ ผมจะลองมาทดสอบตามคำที่น้องๆนะฮะได้ขอมาก็คือเรื่องของเกมนะครับ การเล่นเกมกับตัว iq big 2 นะครับ เนื่องจากเป็นจุดเด่นมากๆของตัว iq big 2 ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะ นี่ผมใช้งานมา สาม วันดูสิฮะ ยังอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่น้องๆแนะนำมาก็คือตัว เอ็ม ไอ หรือว่าปฏิบัติการ Mission Impossible นั่นเองครับ มาแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการเล่นเกมนี้ดูครับ โอเค ผมจะทำการเล่นเกมไว้นะครับ เป็นเวลาอย่างน้อยสัก สิบ นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมีการตัดต่อบ้างนิดนึงนะครับ แต่ระยะเวลาในการเล่นเกมเนี่ยจะเล่นยาวๆไปเลยฮะ เพื่อดูประสิทธิภาพของตัวเครื่อง ความร้อนของตัวเครื่องด้วยนะฮะ โอเค ค่าเป้าหมายล่า sniper บัมไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่กล้องจากดาวเทียมตรวจพบว่า ซี ไอ เอ เคยต้องการตัวเมื่อนานแล้วจัดการเลย โอเค ตอนนี้ผมเล่นมาประมาณสัก สิบ นาทีได้นะฮะ เริ่มชำนาญแล้วกับการเล่นเกมนี้ฮะ โอเค <coughs> เดี๋ยวผมจะลองเช็คความร้อนโดยใช้ ซี พี ยู Z ดูนะครับ ว่าความร้อนของเครื่องตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับผม โอเค เข้าไปดูที่ ซี พี ยู Z ครับ หลังจากที่ผมเล่นเกมมาประมาณสัก สิบห้า นาทีครับ โอเค ความร้อนตอนนี้นะครับ ขึ้นมาอยู่ในระดับ หกสิบ หกสิบสอง หกสิบ กว่าๆนี่นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาจากสภาวะปกติประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบ องศาเซลเซียสครับ แบตเตอรี่เมื่อกี้ผมเล่นอยู่เริ่มเล่นเลยเนี่ย ห้าสิบสาม ตอนนี้เหลืออยู่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าความอึดของแบตเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งเลยครับ แนะนำน้องๆนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเล่นเกมเนี่ยก็ไม่อยากให้ชาร์จแบตไปด้วยแล้วก็ เล่นเกมไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นความร้อนเนี่ยผมว่ามันน่าจะเกินกว่า หกสิบ ขึ้นไปอ่ะ มันมีโอกาสที่จะทำให้เครื่องเนี่ยมันดับไปเอง เพราะว่าความร้อนสูงมากๆ ก็ยังไงแนะนำตัวเดียวก็คือ ซี พี ยู Z ให้เช็คความร้อนนะครับ แล้วก็เล่นแล้วก็อาจจะต้องมีการพักทุกๆ สิบห้า นาทีบ้างครับ เอาละครับมาดูบทสรุปของเจ้าตัว iq big 2 นะครับ ในสิ่งที่ผมชื่นชอบก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะ แน่นอน สี่พัน มิลลิแอมป์เนี่ยมันอึด เทพมากๆนะครับ ผมใช้งานมา สาม วัน สี่ วันเนี่ยนะครับ โดยที่ไม่เน้นใช้งานเยอะมากเนี่ยอยู่ได้สบายๆนะครับ ตอนนี้ขนาดเล่นเกมไปแล้วเนี่ยนะครับ ยังอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ อันที่สองที่ชอบคือลูกเล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการวาดหน้าจอนะครับ ในเรื่องของตัว Force Touch พวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ใส่เข้ามาแล้วก็โอเคดีกับการใช้งานนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในหน้าของ interface ต่างๆนี่นะครับ มันก็จะมีในส่วนที่เป็นหน้าจอสำหรับการเลือกธีมนะครับการเลือกธีมของตัวไอคอนต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ทำให้เอ่อเขาเรียกว่า interface ต่างๆ หรือว่าหน้าจอต่างๆ มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะ นี่คือสิ่งที่ผมชื่นชอบนะครับ นอกจากนี้นะครับก็คือในเรื่องของการใส่ซิมและการแยกซิมระหว่างตัวที่เป็นซิมสองซิมไมโครซิมนะครับกับตัวที่เป็นตัวหน่วยความจำที่เพิ่มเข้าไปฮะสามสิบสองจิกตัวนี้นะครับแยกกันออกมาอย่างชัดเจนนะครับทำให้เราใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพและคุ้มค่านะครับในเรื่องของดีไซน์ผมก็โอเคมากๆกับสีทองสีนี้นะฮะ แฟลชหน้านะครับก็มีมาให้ครบเรียบร้อยไฟแสดงสถานะนะครับโอเคสิ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคยังติดอยู่นิดนึงก็คือในเรื่องของหลักๆก็คือหน้าจอครับผมมองว่าหน้าจอเนี่ยครับเนื่องจากว่ามันอาจจะ แสงมันอาจจะเยอะนะครับเนื่องจากว่าเป็น one glass system นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะรู้สึกว่ามันยังซีดไปสำหรับสีต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้านะครับที่ผมถ่ายออกมาแล้วเนี่ยกล้องหน้าห้าล้านนะครับแต่ว่าเมื่อคุณภาพแสงน้อยๆเนี่ยนะครับแสงภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดมากครับ ในเรื่องของกล้องหน้าและเรื่องของหน้าจอประมาณนี้เท่านั้นเองครับที่เหลือเนี่ยคุ้มค่ามากๆกับราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็เล่นเกมได้แบตอึดหน้าจอคุณภาพใช้ได้กล้องหลังใช้ได้นะครับถือว่าดีทีเดียวครับกับตัว iq big 2 ตัวนี้ครับ หมดแรงเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้แพงซะแบบว่าตัวแข็งไปหมดเลยก็แกร็บไปหมดเลยฮะ โอเค คุณผู้ชมที่ชื่นชอบนะครับ กับเจ้าตัว iq big 2 ก็ลองไปหาเล่นดูได้ เพราะว่าตัวนี้เน้นมากๆในเรื่องของแบตเตอรี่อึดมาก แล้วก็ราคาไม่แพงเล่นเกมก็โอเค ถ่ายรูปก็โอเคครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ Bump Up ไอ ที หมดเวลาลงแล้วฮะติดตาม Bump Up ไอ ที ได้นะครับ คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ก็รบกวนกด subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ติดตามผมได้ทั้งทางใน Facebook แล้วก็ Instagram นะครับ โดยเข้าไปที่ BumpUPTV ดอท คอม เอ่อ BumpUPTV ดอท คอม นั่นเป็นเว็บไซต์ฮะ แต่ถ้าเป็นแบบ Instagram กับ Facebook ก็คือแค่ BumpUPTV นะครับ B U M P U P แล้วก็ ที วี ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ โอ้ เดี๋ยวไปพักร่างกายหน่อยนะครับ ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ กอบแก๊บไปหมดเลย